คร่าวสี่บทของต้านพญาพรหมโวหารนะครับ มาถึงบทตี้ 4 ต๋อนตี้ 21 แล้วนะครับ ท้ายๆ บทแล้วนะครับ เหลือแถมสองต๋อนก็จะจบแล้วนะครับ วันนี้จะมาอ่านแบบภาษาล้านนาเก๊าเหง้าหื้อดูนะครับ ลองเอาไปเปรียบเทียบกับภาษาปริวรรตแบบตี้ 2 และแบบตี้ 3 นะครับ ว่าตี้มาตี้ไปมันเป๋นอย่างไรนะครับ ลองไปดูนะครับ เจิญติดต๋ามฮับฟังได้เลยนะครับ บ่ใจ้ว่าจาย ปี้แข้งตี้จิ เกิดผู้เกิ่งตางนาย กุณแห่งน้องมีมากหลวงหลาย ตั๋วแห่งนายตำไว้กับข้า ได้อุปถัมภ์ทำทอแผ่นผ้า กับโภชนาอุ่นฮ้อน ปี้ได้กิ๋นได้ปิงห่มซ้อน ปางก่อนกี้มีกุณ ปี้บ่ฮ้างตุ้มต๋ายหายสูญ จักหมายตอบกุณแห่งนายน้องเนา ปี้บ่มีสังฝากมาหื้อเจ้า จับใส่ยามเมาหอดร้าย เป๋นของกิ๋นครัวทงเครื่องใจ๊ จักฝากหื้อยินอาย กั๋วนาฏน้องฮั่งก้อมคิงผาย เอาของแห่งจาย สัตว์ตุ้มลุ่มไต้ กั๋วฟักฟันตุ้ม สุมไฟหื้อไหม้ บ่จับดวงไทยแห่งน้อง หนีละเสียแต่ใต้เต้ต้อง ยังกุ๋มฝากหื้อขัวมา ดูบ่กึ๊ด เผิดหน้าอายต๋า กุ๋มฝากตวยมา ดังลือเยียะได้ มากวางสึง เมาซึงแต่ไต้ ต๋ามตวยมาแต่ตัก ค้านฮู้ค้านหัน กั๋วเจ้าน้องฮัก จ๋าว่าอี้นินตา เพราะเหตุว่าน้องมีสิเนหา ไปปิยาภา กับเขาใหม่มา ปี้จักฝากสั่ง กั๋วขัดเกียจกล้า กั๋วผัวนายมาฮ่ำฮู้